ปลวกมีชีวิตอยู่นอกสายตา เราแทบไม่เห็นมันนอกรังของมัน แต่มันมีชีวิตที่น่าทึ่ง ปลวกเป็นนักสร้างที่เชี่ยวชาญและนักเก็บเกี่ยว และมันเปลี่ยนแปลงโลกรอบๆตัวเรา มีปลวกมากมายในทุ่งหญ้าสวรรณาของเคนยา จอมปลวกเป็นองค์ประกอบหลักของภูมิประเทศ ปลวกปรับตัวเข้ากับชีวิตในความมืด มันไม่มีตา แต่มีประสาทดมกลิ่นที่ยอดเยี่ยม นักชีววิทยา โจแอน ดาริงตัน และไรฮาร์ด ลอยโฮล คิดว่าเรายังรู้เกี่ยวกับปลวกน้อยเกินไป พวกเขาอยากจะรู้มากขึ้น และเพื่อทำแบบนั้น พวกเขาวางแผนจะถ่ายภาพยนตร์ภายในรังของนางพญาปลวก โดยที่ไม่รบกวนพวกมัน
Sure that they're dead if they're not
ปลวกมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศมากมาย ตัวอย่างเช่น ในสวรรณา
In this
ในระบบนิเวศนี้มันเป็นองค์ประกอบหลักสำหรับการย่อยสลายพืชผักที่ตายแล้ว พื้นดินจะร้อนระอุจากแสงแดด แล้วก็สิ่งของอย่างเช่นแบคทีเรียและราไม่สามารถมีชีวิตอยู่ใกล้กับพื้นผิวได้
ที่นี่ปลวกทำให้พื้นดินอุดมสมบูรณ์
It's hard to study.
ที่นี่มันเป็นเรื่องยากที่จะศึกษามันนะคะ เพราะว่ามันไม่ชอบถูกเปิดเผย งานของฉันส่วนใหญ่จึงถูกสร้างขึ้นใหม่
ทันทีที่จอมปลวกถูกเปิดออก ปลวกจะหายไป เหมือนกับมันไม่เคยอยู่ที่นั่นมาก่อน ดังนั้นการวิจัยเรื่องปลวกจึงเหมือนกับโบราณคดี การขุดค้นแหล่งที่ถูกทิ้งเอาไว้ และประเมินว่ามีอะไรเหลืออยู่บ้าง มีกลุ่มเดียวที่ยังคงอยู่ที่นั่นโดยไม่ไปไหน นั่นคือราชินีปลวกและองครักษ์ของมัน ซึ่งประกอบด้วยราชา ปลวกงาน และปลวกทหาร
Yes, this is the
นี่รังของราชินีค่ะ
ราชินีเป็นแม่ของปลวกทุกตัวในอาณาจักรนี้ มันจะวางไข่วันละ สามหมื่น ฟอง ซึ่งจะถูกปลวกงานนำออกไปและดูแลโดยทันที ราชินีปลวกมีความสำคัญและถูกเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ปลวกงานจะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ ความชื้นและแสงเพียงน้อยนิด รอยเปิดเพียงนิดเดียวจะถูกปิดโดยทันที นี่อาจจะดูสับสนวุ่นวาย แต่ไม่ใช่ มันเป็นการจัดระเบียบอย่างสูง ปลวกงานมีน้ำสำรองในตัวเป็นจำนวนมาก มันจึงสามารถทำก้อนโคลนได้ทุกเวลา แม้แต่ในสถานที่ที่แห้งแล้งแบบนี้ แม้แต่รูเปิดที่เล็กน้อยจะถูกเฝ้าระวังโดยปลวกทหาร ซึ่งมีเขี้ยวที่ทรงพลัง พร้อมที่จะเข้าจัดการกับผู้รุกราน นักวิจัยมีโอกาสเพียงสั้นๆที่จะมองดูภายในก่อนที่รูเปิดจะถูกปิดอีกครั้ง เช่นเดียวกับปลวก มด เป็นแมลงสังคมที่สร้างรังอาศัยเป็นฝูงใหญ่ ดังนั้นจึงมีความเชื่ออย่างกว้างขวางว่าปลวกเป็นมดประเภทหนึ่ง แต่มันไม่ใช่มด มดเป็นสัตว์ที่กินอาหารทุกชนิด กินแมลง หรืออย่างเช่นในกรณีของมด แอสพิดกินของเสียของมัน มดจะวิวัฒนาการมาจากตัวต่อ ปลวกจะเป็นทายาทของแมลงสาบ และมันเป็นสัตว์กินพืชอย่างเดียว ปลวกและมดมีสังคมที่มีการจัดระเบียบอย่างสูง และมันมีความคล้ายคลึงกันอย่างหนึ่ง เพราะบรรพบุรุษของมันเผชิญกับความท้าทายอย่างเดียวกัน และพบทางออกอย่างเดียวกัน นั่นคือตัวอย่างของการวิวัฒนาการร่วม ห่างออกไป แปดพันห้าร้อย กิโลเมตร ทางตะวันออกสุดในบอร์เนียว ภูมิอากาศเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับปลวก ป่าฝนที่นี่จะมีความชื้นร้อนและมีร่มเงาตลอดเวลา มันอาจจะเป็นถิ่นที่อยู่ดั้งเดิมของปลวกก็ได้ ปลวกเหล่านี้ไม่อาศัยอยู่ใต้ดิน และมันไม่จำเป็นต้องขุดลึกลงไปเพื่อหาน้ำ มันสร้างรังของมันในโพรงต้นไม้ ไม่เหมือนกับปลวกในไม้แห้งของอเมริกา มันไม่กินไม้ซึ่งมันอาศัยอยู่ ดังนั้นทุกๆสิบวัน มันต้องออกเดินทางอีกครั้งเพื่อแสวงหาสารอาหารต่างๆ ปลวกแมวมองพบอาหารและทำรอยเส้นทางไว้อย่างยอดเยี่ยมบนพื้นของป่า ต่อมที่ท้องของปลวกแมวมองจะปล่อยร่องรอยของฟีโรโมน ซึ่งปลวกตัวอื่นสามารถติดตามได้ ปลวกชนิดนี้จะมีเปลือกภายนอกสีเข้มซึ่งปกป้องมันจากแสงอาทิตย์ได้เป็นอย่างดี ปลวกเก็บเกี่ยวออกทำงานแล้ว ลำต้นของต้นไม้ถูกปกคลุมไปด้วยไรเคนซึ่งเป็นอาหารที่ยอดเยี่ยมสำหรับปลวก แหล่งนี้อยู่ห่างจากรังของมันเพียงร้อยเมตร ซึ่งถ้าเทียบกับมนุษย์คือระยะทาง สิบห้า กิโลเมตร ปลวกเก็บเกี่ยวของปลวกชนิดนี้เป็นปลวกหนุ่มสาวซึ่งมีเขี้ยวที่เล็กและคม ปลวกงานจะตัด แทะ และรวบรวมให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ และเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ การทำงานของกองทัพทั้งหมดถูกวางแผนอย่างแน่นอน ภายในเวลาครึ่งชั่วโมงลำต้นของต้นไม้สะอาดเรียบได้เวลาที่จะส่งมอบสิ่งที่เก็บเกี่ยวมาได้ให้กับปลวกขนของ การแบ่งแยกงานซึ่งเป็นยุทธวิธีเพื่อการอยู่รอดย้อนหลังกลับไปมากกว่าร้อยล้านปี ปลวกเหล่านี้รอจนกระทั่งมันบรรทุกเต็ม จากนั้นมันจะมุ่งหน้ากลับไปสู่รัง ปลวกเก็บเกี่ยวและปลวกบรรทุกของรู้ว่าเมื่อไหร่จะต้องกลับไปมันจะนำอาหารสดประมาณครึ่งกิโลกรัมกลับบ้าน พอที่จะเลี้ยงดูทั้งฝูงได้นานสิบวัน เมื่อทุกตัวกลับมาแล้วทั้งฝูงจะทุ่มเทตัวเองให้กับกระบวนการในการแปรรูปและดูแลอาหาร ต้องขอบคุณต่อระบบการย่อยอาหารที่ยอดเยี่ยม ปลวกเป็นสัตว์ชนิดเดียวของโลกที่สามารถย่อยสลายไม้ได้ ในแอฟริกาตะวันออกผู้คนชอบปลวกเพราะมันทำให้พื้นดินอุดมสมบูรณ์ไม่มีเกษตรกรคนใดที่นี่ต้องการทำลายจอมปลวก และแน่นอนว่าต้องไม่ใช่หอคอยแบบนี้ด้วย ถ้าเทียบกับมาตรฐานของมนุษย์มันจะสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร
They have to build.
มันต้องสร้างให้สูงเพื่อให้ระบบระบายอากาศทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นยิ่งต้นไม้หนาแน่นและสูงเท่าไหร่จอมปลวกก็ยิ่งสูงมากเท่านั้น มันน่าประทับใจมากใช่ไหมล่ะ
การจะดูว่าฝูงปลวกใหม่ๆสร้างปล่องไฟใหม่นักชีววิทยาจึงต้องทำงานในตอนกลางคืน จอมปลวกนี้ยังคงอยู่ระหว่างการก่อสร้างเพื่อเฝ้าดูปลวกโดยไม่รบกวนมัน นักวิจัยใช้แสงเพียงสลัวเท่านั้น พวกเขานำกล้องอินฟราเรดมาเพื่อบันทึกกิจกรรมของปลวกในรัง ปลวกงานหลายหมื่นตัวขุดเหมือนกับชาวเหมืองเพื่อหาวัสดุนำดินเหนียวและน้ำขึ้นมาจากใต้พื้นดินลึก และในเวลาต่อมาแร่ธาตุที่มันนำมาจะทำให้ดินชั้นบนอุดมสมบูรณ์ ปลวกมีน้ำเก็บสำรองในร่างกายของมันมากพอที่จะสร้างก้อนโคลนซึ่งเป็นดินผสมกับน้ำลาย เพื่อหาน้ำในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งแบบนี้มันต้องขุดปล่องลึกลงไปจนถึงระดับน้ำใต้ดินบางครั้งลึกเกือบหกสิบเมตรแต่มันก็คุ้มค่ากับความพยายามเมื่อส่วนผสมนี้แห้งมันจะแข็งแรงและเป็นโครงสร้างที่ปกป้องมันจากโลกภายนอกได้เป็นอย่างดี ในแต่ละคืนนักสร้างหอคอยจะทำให้เห็นถึงความแตกต่าง ยอดของจอมปลวกหรือหอคอยรับประกันว่ามีอากาศสดชื่นอย่างเพียงพอมันเป็นสิ่งจำเป็นเพราะคาร์บอนไดออกไซด์และมีเทนซึ่งสะสมขึ้นอันเป็นผลมาจากกระบวนการย่อยอาหารของแมลง หอคอยนี้ทำหน้าที่เหมือนกับปล่องซึ่งยอมให้อากาศร้อนลอยขึ้นไปข้างบนและถูกทดแทนด้วยอากาศบริสุทธิ์จากรูช่องต่างๆของจอมปลวก อากาศที่ระบายออกมาจะบ่งบอกถึงภูมิอากาศภายในรัง ถ้าฝนตกซึ่งนานๆครั้งจะนำอากาศเย็นเข้ามาไอน้ำจะลอยขึ้นจากปล่องระบายอากาศ ในตอนเช้าหอคอยนี้จะสูงขึ้นกว่าเดิมครึ่งเมตร แต่มันยังไม่เสร็จ คืนนี้รูเล็กน้อยทุกรูจะถูกปิดลง หอคอยที่เสร็จสมบูรณ์จะเป็นองค์ประกอบสำคัญของรังปลวกทำให้ปลวกสามารถควบคุมสภาพอากาศภายในรังได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรังของราชินี มันจะรักษาอุณหภูมิให้คงที่ สามสิบ องศาเซลเซียสและความชื้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ต้องมีอากาศที่บริสุทธิ์ถ่ายเทได้ตลอดเวลา หากไม่มีการปรับอากาศปลวกคงไม่สามารถอยู่รอดได้ในสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งแบบนี้
อ่ะค่อยๆนะวางตรงนี้
ครับตรงนี้นะครับ
โจแอน ดาริงตันและไรฮาร์ด ลอยโฮลมองหาจอมปลวกที่มีปล่องเพียงปล่องเดียว ที่นี่พวกเขาสามารถวัดว่าก๊าซถูกปลดปล่อยออกมามากเพียงใดและประเมินว่ามีปลวกอยู่ในรังมากแค่ไหน ขนาดและรูปร่างของรังบอกให้นักชีววิทยารู้ว่ามีปลวกมากแค่ไหนเกี่ยวข้องในการสร้างจำนวนนี้เมื่อรวมกับก๊าซที่ถูกระเหยขึ้นมาบ่งบอกได้ถึงก๊าซเรือนกระจกโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเทนซึ่งถูกปลดปล่อยออกสู่บรรยากาศโดยปลวก นักวิจัยยังอยากรู้น้ำหนักทั้งหมดของปลวกในรังนี้ ตัวเลขอาจจะผันแปรไปอย่างมาก บางประชากรอาจมีมากถึงหนึ่งล้านซึ่งมีน้ำหนักรวมถึงยี่สิบกิโลกรัม ไม่มีตัวเลขที่แน่ชัดสำหรับเขตร้อนเช่นกันสิ่งเดียวที่แน่ชัดก็คือน้ำหนักรวมกันของปลวกในโลกนี้คงจะมหาศาลอย่างมาก แมลงนี้ถูกพบในทุกเขตร้อนและกึ่งเขตร้อนของโลก สัตว์ชนิดนี้พบวิชาการที่ชาญฉลาดที่จะเข้าถึงแหล่งอาหารบนพื้นป่าที่ไม่ราบเรียบ ในที่ซึ่งมีช่องว่างและพื้นที่สูงชัน มันจะถูกปรับให้ราบเรียบโดยใช้กิ่งไม้และใบไม้ มันจะสร้างถนนสะพานและอุโมงค์ของมันเอง วัสดุก่อสร้างของมันคือทรายและดินของพื้นป่า ผลก็คือถนนที่เชื่อมต่อไปยังแหล่งอาหารซึ่งประหยัดเวลาและพลังงานมากเป็นทางด่วนในช่วงเวลาเร่งด่วนเป็นเส้นทางที่รวดเร็วและปลอดภัยข้ามภูมิประเทศที่อันตรายและยากลำบากต่างๆร่องรอยของฟีโรโมนจะควบคุมการจราจรอย่างมีประสิทธิภาพเช่นเดียวกับป้ายถนนและสัญญาณไฟจราจร มันยังมีอุโมงค์ซึ่งแยกเส้นทางการขนลำเลียงอาหารในแต่ละทิศทางอีกด้วย เช่นเดียวกับปลวกทุกชนิดปลวกของเอเชียนี้จะมีปลวกทหารซึ่งคอยเฝ้าเส้นทางการขนส่งตลอดเวลา ปลวกทหารมองไม่เห็นแต่มันมีประสาทการดมกลิ่นที่ยอดเยี่ยม หนวดที่คล้ายเขาของมันที่หัวจะทำให้มันพ่นพิษใส่ศัตรูได้ เสาอากาศของมัน ตรวจสอบสภาพแวดล้อมเพราะป่าฝนนี้เต็มไปด้วยอันตราย ยิ่งเข้าใกล้รังในต้นไม้เท่าไหร่ถนนและอุโมงค์ก็จะยิ่งกว้างขึ้นเท่านั้น ปลวกงานกำลังฉีกใบไม้แห้ง สิ่งที่ถูกทิ้งลงไปจะกลายเป็นธาตุอาหารสำคัญสำหรับพืชต้นใหม่ ปลวกสร้างปุ๋ยที่มีคุณค่ามากมายทั้งในป่าฝนเขตร้อนชื้นและในทุ่งหญ้าสวรรณาที่แห้งแล้ง การกัดฉีกเศษไม้แห้งเป็นงานหนัก ปลวกชนิดนี้มีความชำนาญพิเศษในเรื่องของใบไม้ มันใช้เวลาสองชั่วโมงก็สามารถทำให้ใบไม้ขนาดนี้หายไปได้ แม้ว่าจะมีความรู้เกี่ยวกับปลวกไม่มากนัก มีหลายอย่างซึ่งบ่งบอกว่ามันมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศของดาวเคราะห์นี้ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นเร่งด่วนในการปกป้องปลวก จากวิวัฒนาการ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปี ปลวกได้พัฒนาทักษะหลายอย่างเพื่อรีไซเคิลพืชพันธุ์ชนิดต่างๆ นั่นคือเหตุผลหลักสำหรับความสำเร็จของมัน คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือ ระบบสังคมที่สลับซับซ้อนของมัน ซึ่งทำให้มันสามารถอยู่เหนือสภาพแวดล้อมได้ แม้ว่ามันจะมีศัตรูที่ทรงพลังก็ตาม ปลวกทหารยังคงคอยเฝ้าระวังและรักษาฝูงของมันอยู่ มันมองไม่เห็นศัตรู แต่มันสามารถได้กลิ่นนานแล้ว กลุ่มของมดแดงจ้องมองดูปลวกอยู่ แถวของปลวกถูกพบเห็นโดยมดแมวมอง ตอนนี้ทีมจู่โจมกำลังใกล้เข้ามา ก่อนอื่นเลยคือการตรวจสอบพื้นที่ทั้งหมด ปลวกงานวุ่นวายเกินกว่าจะสังเกตเห็นภัยคุกคาม ปลวกทหารได้กลิ่นข้าศึกแต่ก็ยังไม่แตกแถว มดคอยเฝ้าหาช่องว่างในแถวอย่างอดทนแต่สุดท้ายแล้วก็ตัดสินใจเข้าจู่โจมลงตรงหน้า ปลวกมีขนาดเล็กกว่ามด แต่มันมีอาวุธที่ร้ายแรงนั่นคือพิษจากต่อมด้านหน้าของมัน และพลแม่นปืนตัวเล็กนี้เล็งได้อย่างดี มดที่โดนพิษพยายามที่จะลบของเหลวที่ร้อนแรงนี้ออกจากหน้า จากนั้นปลวกทหารก็เข้าโจมตีโต้ตอบ สำหรับมดแล้วการจู่โจมกลายเป็นการล่าถอยมันถูกขับไล่และส่วนใหญ่กลับไปมือเปล่า ต้องขอบคุณต่ออาวุธเคมีของมันกองทัพที่มีขนาดเล็กกว่าได้ชัยชนะ ปลวกยังต้องคอยเฝ้าระวังมดในกลางทุ่งหญ้าสวรรณาในแอฟริกา มดพวกนี้ออกจากรังเพราะมันรู้ว่ามีปลวกอยู่ใกล้เคียง หน่วยโจมตีเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและมั่นใจ นำโดยมดแมวมองตัวเดียว มดเข้าโจมตีเป็นสามขบวนแต่ละขบวนมีความยาวสองเมตร มดชนิดนี้มีความชำนาญเป็นพิเศษในการออกล่าแมลงชนิดอื่นๆมันมีประสาทการดมกลิ่นที่มหัศจรรย์ ไม่มีทางหนีสำหรับปลวก ปลวกที่อยู่ตามลำพังและนอกรังของมัน เขี้ยวขนาดใหญ่ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ มดอยู่ห้อมล้อมตัวมัน และปลวกในสวรรณาไม่มีต่อมพิษ มดจะลากปลวกที่ถูกกัดออกเป็นชิ้นๆกลับไปสู่รังของมัน ในขณะเดียวกันหน่วยโจมตีก็ล่าถอยกลับมา ในเคนยา โจแอน ดาลิงตัน และไรฮาร์ด ลอยโฮ ได้พบจอมปลวกที่เหมาะสม เพื่อให้เข้าถึงรังของราชินีปลวก ศูนย์กลางของความลับของรังของ
Been damaged a bit by the rain, but
ปลวก
Yeah.
they've sealed off the entrance hole.
There is a good shade here.
ห้องของราชินีปลวกถูกเคลื่อนย้ายออกมา ตอนนี้คือความท้าทายที่แท้จริง คือการเปิดมันออกโดยไม่ให้ทำลายรังของมัน มันถูกวางกลับหัวอย่างระมัดระวัง
Where is the soldier? Have you got it still?
No, it fell down. I don't, unless it's on there.
Maybe there is a, yeah, there are.
โจแอน ดาลิงตัน และไรฮาร์ด ลอยโฮ รอคอยหลายปีสำหรับช่วงเวลานี้ แต่พวกเขาต้องทำงานด้วยความระมัดระวัง ถ้าปลวก องครักษ์ตื่นเต้น
Well, she should be. She should be lying.
Yeah.
มันจะฆ่าราชินี
She should be lying in the hollow of the roof,
ปลวก
Yes. I want to look down.
so she should be safe.
There are big soldiers always.
นี่ไง รังของนางพญาเห็นไหม
They probably it probably will be all right. It's just sometimes they just
นี่ละโอ้ โหเยอะแยะไปหมดเลย
rally and damage the queen.
Yeah.
I will lift it off in
I mean, or we can, huh? Where we can do it this way.
No, that's not it.
นักชีววิทยารู้สึกประหลาดใจที่มีราชินีปลวกถึงสามตัวไม่ใช่ตัวเดียว
Oh. <laughs> Come on, Dad, have you seen queens before?
This the king.
So there's the other king. No, you don't really want the big
ราชาปลวกซึ่งมีความยาวเพียงหนึ่งเซนติเมตรจะผสมพันธุ์กับราชินีตลอดชีวิต
Well, there's
บางครั้งนานถึงสามสิบปี
Now,
นักวิจัยไม่คาดคิดว่าจะพบราชินีปลวกถึงสามตัว
the queen cell.
ตอนนี้เขาต้องตัดสินใจว่าจะทำยังไงดี ไรฮาร์ด ลอยโฮนำห้องทดลองทั้งหมดออกมาสู่ทุ่งหญ้าสวรรณา เขาหวังว่าจะนำราชินี ราชาและปลวกงาน และลูกของมันเข้าไปอยู่ในห้องเทียม โดยไม่รบกวนพฤติกรรมตามธรรมชาติของมัน ท่อต่อระหว่างห้องและรังจะถูกพ่นด้วยฟีโรโมน เพื่อไม่ให้ปลวกงานเลิกดูแลราชินีปลวก
So at least there is no
มีปลวกทหารอยู่ข้างในด้วย
most
นั่นไง
important.
ราชินีปลวกอีกสองตัวถูกนำกลับสู่รัง พร้อมกับ ราชาของมัน
Make it as level as you can.
และรูในจอมปลวกถูกปิดสนิทอย่างระมัดระวัง
Don't press it too hard because it's got live termites in. They have at least a chance of finding their way back.
นักวิจัยใช้เวลาหลายปีเพื่อพยายามทำการทดลองแบบนี้ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ตอนนี้เป็นครั้งแรกที่มีภาพยนตร์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมตามธรรมชาติของราชินีปลวกในห้องของมัน
So now I put all these together with the queen.
ห้องของมันจะต้องได้รับการปกป้องโดยเร็วที่สุดจากความร้อนและแสงแดด
Now these we have to select.
ปิดไว้ก่อนนะนั่นแหละดี เรียบร้อยแล้ว
ท่อถูกเชื่อมโยงเข้ากับห้องตามธรรมชาติภายในจอมปลวก มันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษ มากๆ
And this
ความเครียดเพียงนิดเดียวจะทำให้ปลวกทหารและปลวกงานฆ่าราชินีปลวกได้
put the stones again, please.
ตอนนี้นักวิจัยได้แต่รอคอย ราชินีและปลวกงานจะกลับมาใช้ชีวิตปกติในการกินอาหาร วางไข่ และดูแลตัวอ่อนหรือไม่ แม้จะมีประสบการณ์มากมายโจแอน ดาริงตันและไรฮาร์ด ลอยโฮก็ยังต้องการโชค แต่ราชินีและผู้ดูแลของมันดูเหมือนจะไม่สนใจ ปลวกงานยังคงดูแลราชินีต่อไป และราชินีก็ยังคงวางไข่อีกหลายร้อยฟอง ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า ไข่ทั้งหมดจะเหมือนกัน มันจะกลายเป็นปลวกงานหรือปลวกทหาร ถูกระบุต่อมาโดยฟีโรโมน ซึ่งปลดปล่อยออกมาจากปลวกตัวอื่นภายในรัง แต่ไม่ว่าปลวกใหม่จะเป็นปลวกงานหรือปลวกทหาร มันจะเข้าประจำตำแหน่งและทุ่มเทชีวิตของมันให้กับชุมชนซึ่งซุกซ่อนอยู่ภายในทุ่งหญ้าสวรรณานี้ ปลวกมีชีวิตอยู่นอกสายตา เราแทบไม่เห็นมันนอกรังของมัน แต่มันมีชีวิตที่น่าทึ่ง ปลวกเป็นนักสร้างที่เชี่ยวชาญและนักเก็บเกี่ยว และมันเปลี่ยนแปลงโลกรอบๆตัวเรา มีปลวกมากมายในทุ่งหญ้าสวรรณาของเคนยา จอมปลวกเป็นองค์ประกอบหลักของภูมิประเทศ ปลวกปรับตัวเข้ากับชีวิตในความมืด มันไม่มีตา แต่มีประสาทดมกลิ่นที่ยอดเยี่ยม นักชีววิทยา โจแอน ดาริงตัน และไรฮาร์ด ลอยโฮลคิดว่าเรายังรู้เกี่ยวกับปลวกน้อยเกินไป พวกเขาอยากจะรู้มากขึ้น และเพื่อทำแบบนั้น พวกเขาวางแผนจะถ่ายภาพยนตร์ภายในรังของนางพญาปลวก โดยที่ไม่รบกวนพวกมัน
Sure that they're dead if they're not
ปลวกมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศมากมาย ตัวอย่างเช่น ในสวรรณา
In this
ในระบบนิเวศนี้มันเป็นองค์ประกอบหลักสำหรับการย่อยสลายพืชผักที่ตายแล้ว พื้นดินจะร้อนระอุจากแสงแดด แล้วก็สิ่งของอย่างเช่นแบคทีเรียและราไม่สามารถมีชีวิตอยู่ใกล้กับพื้นผิวได้
ที่นี่ปลวกทำให้พื้นดินอุดมสมบูรณ์
It's hard to study.
ที่นี่ มันเป็นเรื่องยากที่จะศึกษามันนะคะ เพราะว่ามันไม่ชอบถูกเปิดเผย งานของฉันส่วนใหญ่จึงถูกสร้างขึ้นใหม่
ทันทีที่จอมปลวกถูกเปิดออก ปลวกจะหายไป เหมือนกับมันไม่เคยอยู่ที่นั่นมาก่อน ดังนั้นการวิจัยเรื่องปลวกจึงเหมือนกับโบราณคดี การขุดค้นแหล่งที่ถูกทิ้งเอาไว้ และประเมินว่ามีอะไรเหลืออยู่บ้าง มีกลุ่มเดียวที่ยังคงอยู่ที่นั่นโดยไม่ไปไหน นั่นคือราชินีปลวกและองครักษ์ของมัน ซึ่งประกอบด้วยราชา ปลวกงาน และปลวกทหาร
Yes, this is the
นี่รังของราชินีค่ะ
ราชินีเป็นแม่ของปลวกทุกตัวในอาณาจักรนี้ มันจะวางไข่วันละ สามหมื่น ฟอง ซึ่งจะถูกปลวกงานนำออกไปและดูแลโดยทันที ราชินีปลวกมีความสำคัญและถูกเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ปลวกงานจะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ ความชื้นและแสงเพียงน้อยนิด รอยเปิดเพียงนิดเดียวจะถูกปิดโดยทันที นี่อาจจะดูสับสนวุ่นวาย แต่ไม่ใช่ มันเป็นการจัดระเบียบอย่างสูง ปลวกงานมีน้ำสำรองในตัวเป็นจำนวนมาก มันจึงสามารถทำก้อนโคลนได้ทุกเวลา แม้แต่ในสถานที่ที่แห้งแล้งแบบนี้ แม้แต่รูเปิดที่เล็กน้อยจะถูกเฝ้าระวังโดยปลวกทหาร ซึ่งมีเขี้ยวที่ทรงพลัง พร้อมที่จะเข้าจัดการกับผู้รุกราน นักวิจัยมีโอกาสเพียงสั้นๆ ที่จะมองดูภายในก่อนที่รูเปิดจะถูกปิดอีกครั้ง เช่นเดียวกับปลวก มด เป็นแมลงสังคมที่สร้างรังอาศัยเป็นฝูงใหญ่ ดังนั้นจึงมีความเชื่ออย่างกว้างขวางว่า ปลวกเป็นมดประเภทหนึ่ง แต่มันไม่ใช่มด มดเป็นสัตว์ที่กินอาหารทุกชนิด กินแมลง หรืออย่างเช่นในกรณีของมด แอสพลิดกินของเสียของมัน มดจะวิวัฒนาการมาจากตัวต่อ ปลวกจะเป็นทายาทของแมลงสาบ และมันเป็นสัตว์กินพืชอย่างเดียว ปลวกและมดมีสังคมที่มีการจัดระเบียบอย่างสูง และมันมีความคล้ายคลึงกันอย่างหนึ่ง เพราะบรรพบุรุษของมันเผชิญกับความท้าทายอย่างเดียวกัน และพบทางออกอย่างเดียวกัน นั่นคือตัวอย่างของการวิวัฒนาการร่วม ห่างออกไป แปดพันห้าร้อย กิโลเมตร ทางตะวันออกสุดในบอร์เนียว ภูมิอากาศเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับปลวก ป่าฝนที่นี่จะมีความชื้นร้อนและมีร่มเงาตลอดเวลา มันอาจจะเป็นถิ่นที่อยู่ดั้งเดิมของปลวกก็ได้ ปลวกเหล่านี้ไม่อาศัยอยู่ใต้ดิน และมันไม่จำเป็นต้องขุดลึกลงไปเพื่อหาน้ำ มันสร้างรังของมันในโพรงต้นไม้ ไม่เหมือนกับปลวกในไม้แห้งของอเม